ตอนที่156ภารกิจใหม่ เมื่อกลับถึงบ้านหลินเยวียนเห็นเจียนอี้คลุกอยู่ในห้องครัวอีกครั้ง ในห้องก็อบอวลไปด้วยกลิ่นอันแปลกประหลาด เจียนอี้ตะโกนบอกเขา นี่เป็นอาหารเย็นของพวกเรา หลินเยวียนอ้าปากพงาบก่อนจะรีบปิดปากลงกลิ่นนี้รุนแรงเหลือเกินไม่รู้ว่าเจียนอี้กำลังทำอะไร กำลังทำตดตุนอยู่หรือยังไงกัน เขากลับเข้าห้องไปก่อนจะปิดประตูลงจนสนิทโดยไม่พูดจาทำร้ายจิตวิญญาณพ่อครัวที่ถือกำเนิดขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้ในตัวเจียนอี้ ติ๊งต่อง ทันใดนั้นระบบก็ปรากฏขึ้น ยินดีด้วยที่ host ทำออเดอร์ชิ้นที่2ได้สำเร็จ มอบหมายภารกิจใหม่ ชื่อภารกิจ หาปลามาให้ไม่สู้สอนจับปลา เนื้อหาภารกิจ ในอนาคตหลังจากที่ host ไปจากที่นี่ บริษัทย่อยก็จะกลับสู่สภาวะเช่นก่อนหน้านี้ได้ง่าย ขอให้ host เลือก3คนจาก Starlight Music ได้ตามใจชอบ และพัฒนาความสามารถด้านการประพันธ์เพลงของพวกเขา ก่อนที่ host เรียนจบชั้นปีที่3 รางวัลภารกิจ สามารถใช้การ์ดตัวละครของหยางจงหมิงได้2ชั่วโมงต่อวัน หมายเหตุภารกิจ คลังความรู้ด้านการประพันธ์เพลงและประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงของหยางจงหมิงนั้นลึกล้ำมาก เนื่องจากนี่ไม่ใช่คลังความรู้ของตัว host เอง ถ้าหาก host มีไอเดียอยากสร้างสรรค์ผลงานต้นฉบับของตนเอง การ์ดตัวละครหยางจงหมิงก็จะใช้การไม่ได้ ทำได้เพียงใช้ความรู้และความสามารถของตัว host เองมาเป็นพื้นฐานในการผลิตผลงาน หลินเยวียนอึ้งไป หลังจากคิดวิเคราะห์ไปเล็กน้อยเขาก็พอจะเข้าใจเจตนาของระบบแล้ว ระบบให้ตนใช้การ์ดตัวละครของหยางจงหมิงเพื่อบ่มเพาะลูกศิษย์ในบริษัทย่อยออกมา ทว่าระบบก็กลัวว่าตนจะหยิบยืมคลังความรู้ของหยางจงหมิงเขียนเพลงออกมา ถึงอย่างไรด้วยระดับของหยางจงหมิง เมื่อเขาตั้งใจเขียนเพลงออกมาคุณภาพก็ไม่ได้ด้อยไปว่าผลงานเหล่านั้นจากระบบเลย ฉะนั้นแล้วระบบจึงสร้างข้อจำกัดไว้ รับ หลังจากการแจ้งเตือนของระบบในคลังไอเทมของหลินเยวียนก็มีการ์ดตัวละครเพิ่มขึ้นมา1ใบ ใช้การ์ดตัวละคร หลินเยวียนหัวใจกระตุกวูบการ์ดตัวละครเปิดใช้งาน หลินเยวียนคิดว่าตนอาจกลายเป็นหลินจงหมิงเยวียน ทว่าในความเป็นจริงแล้วบุคลิกและนิสัยของหยางจงหมิงไม่ได้มีอิทธิพลใดๆต่อหลินเยวียน เขาเพียงแต่รู้สึกว่าจู่ๆในสมองของตนก็ปรากฏมวลความรู้ด้านการประพันธ์เพลงขึ้นมามหาศาล ในนั้นมีความรู้จำนวนมากที่นับว่าอยู่นอกเหนือขอบเขตความรู้จากการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยไปไกล ในตอนนั้นหลินเยวียนถึงรับรู้ได้ว่าแท้จริงแล้วพ่อเพลงแข็งแกร่งมากแค่ไหน ในแง่หนึ่งหยางจงหมิงเรียกได้ว่าเป็นตำราความรู้ด้านการประพันธ์เพลงในรูปแบบมนุษย์เลยก็ว่าได้ ในห้วงสำนึกของเขามีแต่ความรู้ด้านการประพันธ์เพลงบรรจุไว้ ชวนให้รู้สึกขนหัวลุกสุดๆ เขาถึงขั้นรู้สึกว่าตนไม่จำเป็นต้องใช้แรงบันดาลใจมากมาย ก็ทำเพลงที่นับว่าอยู่ในระดับใช้ได้ออกมาได้เลย อย่างไรก็ดีในช่วงขณะที่เขาเกิดไอเดียในการเขียนเพลง ความทรงจำซึ่งมาพร้อมกับการ์ดตัวละครของหยางจงหมิงก็จะอันตรธานหายไปในชั่วพริบตา ปริมาณความรู้ด้านการประพันธ์เพลงของหลินเยวียนก็จะหวนคืนสู่ระดับคอร์ดในการประพันธ์เพลงขั้นสูงที่หลินเยวียนเพิ่งเรียนมาในระยะนี้ หลินเยวียนพยายามหาคำอธิบายที่ตรงตามความหมาย ถ้าฉันอยากแปลงร่างระบบก็จะยกเลิกเอฟเฟกต์ของการ์ดตัวละคร ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์เสริมของการ์ดตัวละคร ฉันก็ไม่มีวันแปลงร่างได้ คำอธิบายนี้ไม่นับว่าตรงตามความหมาย จนกระทั่งหลินเยวียนยกเลิกการแปลงร่าง จนกระทั่งหลินเยวียนยกเลิกความคิดที่จะหยิบยืมความรู้เหล่านี้มาเขียนเพลง ความรู้เหล่านี้จึงจะปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นความรู้สึกและข้อสรุปขององค์การใช้การ์ดตัวละครก็คือ ระบบค่อนข้างช่ำชองเรื่อง 4 0 4 not found 1 หลินเยวียนฉุกคิดขึ้นมาทันใด ถ้าใช้เขียนเพลงไม่ได้งั้นฉันจะใช้เวลาที่เปิดใช้การ์ดตัวละครมาเรียนความรู้พวกนี้ได้ไหม ได้สินี่เป็นวิธีพิเศษในการใช้การ์ดตัวละคร ระบบสอบถามไม่ทราบว่า host เรียนเลยไหม เริ่มเลยแล้วกัน หลินเยวียนตอบด้วยความรู้สึกคาดหวัง ชั่วขณะนั้นความรู้สึกของเขาสภาพแวดล้อมโดยรอบล้วนบิดเบี้ยวและพร่าเลือนขึ้นมา ยามที่เขาได้สติกลับมาตนก็มาอยู่ในห้องเรียนขนาดเล็กและดูสะอาดสะอ้านแล้ว ในห้องเรียนนี้มีเพียงคนเดียว บนโพเดียมมีชายวัยกลางคนสีหน้าไร้อารมณ์คนหนึ่งยืนอยู่ นั่นก็คือหยางจงหมิง หลินเยวียนถามที่นี่ที่ไหนอะระบบตอบที่นี่คือโลกในสมองของ host เวลาณที่แห่งนี้หมุนไปช้ามากในสมองของ host เรียนไป2 ชั่วโมง โลกภายนอกเพิ่งจะผ่านไปแค่2 นาที หลินเยวียนอดรู้สึกหวาดหวั่นไม่ได้นายจับหยางจงหมิงมาที่นี่เหรอ ถ้าเขาอยากไปเข้าห้องน้ำจะทำยังไง ในสมองของเขามีห้องน้ำหรือเปล่านะ ระบบตอบ นี่เป็นภาพฉายของบุคคลไม่ใช่หยางจงหมิงที่ถูกกล่าวเข้ามาในมิตินี้ ในตอนนี้หยางจงหมิงจะสอนความรู้ให้ โดยระบบจะใช้เอฟเฟกต์อาจารย์กับภาพฉายของหยางจงหมิง หลินเยวียน เอฟเฟกต์อาจารย์ใช้ที่นี่ได้ด้วยเหรอ ก็จริงแฮะ ถึงอย่างไรการ์ดตัวละครก็เป็นของเขา หลินเยวียนยังไม่ทันได้พูดต่อจู่ๆหยางจงหมิงซึ่งอยู่เบื้องหน้าก็เอ่ยขึ้นว่า ในเวลาเรียนห้ามใจลอยไม่เช่นนั้นต้องถูกลงโทษให้ออกไปยืน ตอนนี้คุณเพิ่งขึ้นปี3ผมจะเริ่มสอนคุณจากบทเรียนของปี3ครับ หลินเยวียนนั่งหลังตรงอย่างมุ่งมั่น อาจารย์เข้มงวดอยู่บ้างก็เป็นเรื่องปกติ เวลาเรียนนักเรียนต้องตั้งใจเรียน มีหนำซ้ำการ์ดตัวละครยังมีเวลาจำกัด ชั้นเรียนของเขามีเวลาแค่วันละ2 ชั่วโมง เวลาล้ำค่าเสียยิ่งกว่าทอง วันนี้พวกเรามาพูดเรื่องคอร์ดกันหยางจงหมิงยังคงมีสีหน้าไร้อารมณ์และเริ่มบรรยายบทเรียนโดยไม่ต้องใช้ตำราประกอบใดๆ สิ่งที่เขาพูดโดยมากล้วนเป็นความรู้ที่ก่อนหน้านี้หลินเยวียอนมีอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่รู้ว่าหยางจงหมิงบรรยายดีหรือว่าผลจากเอฟเฟกต์อาจารย์สรุปแล้วก็คือหลินเยวียนเข้าใจบทเรียนของหยางจงหมิงได้อย่างรวดเร็ว ประสิทธิภาพในการเรียนของหลินเยวียนในมหาวิทยาลัยไม่สูงถึงขนาดนี้ ดังนั้นหลินเยวียนจึงให้ความสำคัญกับเวลาที่มีมาก ผ่านไป2 ชั่วโมงความทรงจำของหยางจงหมิงหายวับไป หลินเยวียนตื่นขึ้นจากสภาวะอันน่าพิศวงนี้ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าตนเป็นขอนไม้ที่โง่งมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง นั่นทำให้หลินเยวียนเกิดความรู้สึกหงุดหงิดงุนง่าน หากว่ากันตามระดับความสามารถที่แท้จริงแล้ว เขากับหยางจงหมิงนั้นยังห่างกันอีกหลายโยชน์ ทว่าประสิทธิภาพขององค์การเรียน2 ชั่วโมงนั้นน่ากลัวเหลือเกิน หลินเยวียนรู้สึกว่าต่อให้ตนเรียนที่วิทยาลัยครึ่งเดือน ก็ตามบทเรียน2 ชั่วโมงของหยางจงหมิงไม่ทัน เขาถึงกับอยากเรียนกับหยางจงหมิงต่อ แต่น่าเสียดายการ์ดตัวละครได้เข้าสู่สภาวะแช่แข็งแล้ว ต้องรอพรุ่งนี้กว่าจะใช้ได้อีกครั้ง ขออนุญาตเตือนไว้ก่อน ระบบบอก ถ้าหากผ่านกิจการสอนของ host ไม่สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด การ์ดตัวละครของหยางจงหมิงจะหมดประสิทธิภาพ เข้าใจแล้ว ภารกิจนี้หลินเยวียนตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องทำให้สำเร็จ เพราะเขายังอยากเรียนกับหยางจงหมิงต่อ ด้วยประสบการณ์และความรู้ของหยางจงหมิง กอบกับผลของเอฟเฟกต์อาจารย์หลินเยวียนคิดว่าการสอนนักประพันธ์เพลง3คนที่มีความสามารถไม่เลวอยู่เป็นทุนเดิมนั้นไม่ใช่เรื่องยาก หลินเยวียนถาม เกณฑ์ในการทำภารกิจสำเร็จคืออะไร ระบบตอบ ระบบมีเกณฑ์ตัดสินของตัวเอง host เพียงแค่ตั้งใจทำภารกิจไปก็พอแล้ว เมื่อลูกศิษย์สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองแล้ว ระบบจะแจ้งเตือน เข้าใจแล้ว หลินเยวียนหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ส่งข้อความหากู้ตง รบกวนช่วยส่งข้อมูลของนักแต่งเพลงทั้งหมดในบริษัท รวมไปถึงผลงานเพลงที่พวกเขาเคยทำมาให้ผมชุดหนึ่งนะครับ เมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จสรรพหลินเยวียนก็ลุกขึ้นเดินไปเปิดประตู ทั่วขณะนั้นกลิ่นเหม็นคลุ้งก็ทะลวงเข้าสู่โพรงจมูก พอดีเลยกินข้าวได้แล้ว เจียนอี้พูดอย่างยิ้มแย้ม หลินเยวียนผงะถอยไปหนึ่งก้าวนายทำอะไรนะ เจียนอี้ตอบหลัวซือเฟออินอ2.1 404 not found หรือ error 404 คือหน้าที่แจ้งเตือนว่าไม่พบข้อมูลอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์นี้หรือไม่พบ URL ของหน้าเว็บไซต์นี้ 2 หลัวซือเฟออินอเป็นบะหมี่ชนิดหนึ่งมีต้นกำเนิดจากเมืองหลิวโจวได้ชื่อว่าเป็นอาหารที่มีกลิ่นแรงมาก ตอนที่ 157 ข้อเสนอ วันเสาร์อาทิตย์ถึงจำเป็นต้องมาทำงาน ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์หลินเยวียนยังคงเป็นนักศึกษาเหมือนเดิม ทว่าในตอนนี้ถ้าจะบอกว่าหลินเยวียนเป็นนักเรียนของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนี้ ยังไม่สู้บอกว่าหลินเยวียนเป็นนักเรียนของหยางจงหมิง เพราะช่วงเวลาที่หลินเยวียนเข้าเรียนของทุกวัน เขาก็จะเรียนกับหยางจงหมิงเป็นเวลา2 ชั่วโมง และนั่นไม่ได้ทำให้บทเรียนปกติของหลินเยวียนล่าช้าลงเลย เขาเริ่มเรียนกับหยางจงหมิงในโลกแห่งห้วงสำนึกของตนเองทุกวัน ในความเป็นจริงแล้วก็เป็นเวลาเพียง2 นาที อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ก็ใช่ว่าจะไม่ส่งผลต่อชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของหลินเยวียน ผลกระทบที่ใหญ่ที่สุดก็คือหลินเยวียนพบว่าความเร็วในการสอนของอาจารย์นั้น ตามความคืบหน้าในการเรียนของตนไม่ทันอีกต่อไป อาจารย์ที่วิทยาลัยศิลปะฉีโจวเพิ่งสอนถึงความรู้การประพันธ์เพลงในขั้นแรกของภาคเรียนที่1หลินเยวียนเรียนกับหยางจงหมิงไปถึงความรู้ด้านการประพันธ์เพลงขั้นที่3ถึง4ของภาคเรียนที่1แล้ว นั่นทำให้บทเรียนของอาจารย์กลายเป็นน่าเบื่อขึ้นมาถนัดตา หลินเยวียนถึงขั้นอยากเร่งให้วันเสาร์อาทิตย์มาถึงเร็วสักหน่อย เขาได้ไปทำภารกิจที่บริษัท ปรากฏว่าหลินเยวียนไม่ทันได้เฝ้ารอจนวันเสาร์อาทิตย์มาถึง ซีรีส์เรื่องระยะห่างระหว่างเราก็กำลังจะออนแอร์อย่างเป็นทางการครั้งแรกในคืนวันศุกร์ ฐานไข่เป็นนักแสดงแถวหน้าของฉีโจว เรื่องระยะห่างระหว่างเราที่เขาแสดงนำนั้นเป็นผลงานจาก Thunder Entertainment ย่อมนับได้ว่าเป็นซีรีส์สเกลใหญ่เรื่องหนึ่งเลย ดังนั้นจึงมีผู้ติดตามมากมาย ทว่าหลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ปล่อยออกไปได้2 ตอน สิ่งที่โลกออนไลน์พูดคุยกันมากที่สุดเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ใช่พล็อตเรื่อง หากแต่เป็นเพลงประกอบของซีรีส์เรื่องนี้ เพลงซาวด์แทร็กที่ชื่อชอบเธอนี่เพราะมากเลย ซีรีส์ถือว่าพอใช้ได้สำหรับฉันแล้วจัดอยู่ในประเภทที่ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ แต่พอนางเอกกับพระเอกมาเจอกันแล้วจู่ๆเพลงก็ดังขึ้นฉันก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ซีรีส์ห่วยแต่เพลงดีว่างั้นเถอะ 555 ไม่ถึงกับห่วยหรอกฉันจำฉากที่พระเอกกับนางเอกเจอกันครั้งแรกในโกดัง หลังจากย้ายกล่องออกไป10 กว่าใบ ก็บังเอิญเห็นพระเอกยืนอยู่ตรงข้ามเข้าพอดี พวกเขาสบตากันหลังจากนั้นดนตรีก็ดังขึ้นตอนนั้นฉันอินสุดๆเลยละ จะว่ายังไงดีละจากอดีตเด็กยากจนกลายมาเป็นประธานจอมโหดในวันนี้ มาเจอกับภรรยาซึ่งทอดทิ้งเขาไปในตอนนั้น พล็อตเรื่องแบบนี้เดิมทีสุดจะคลีเช่แต่ก็ทำให้คอนอร์รู้สึกคาดหวังไม่ได้ แถมมีดนตรีมาประกอบอีกทำให้ได้ผลลัพธ์คูณ2เข้าไปอีก ที่สำคัญก็คือเพลงกับเนื้อเรื่องเข้ากันแบบลงตัวมาก เพลงนี้ฐานไข่เป็นคนร้องเองด้วยนะ ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าฐานไข่จะร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ แถมเป็นพระเอกอีกยิ่งทำให้รู้สึกอิน เพลงนี้ช่วยกอบกู้ความอยากดูซีรีส์ของฉันกลับมาเลย เมื่อก่อนคิดว่าเป็นเพราะชอบซีรีส์ถึงได้ชอบเพลงไปด้วยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่รู้สึกสนใจซีรีส์เพราะเพลงประกอบ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว กู้ตงเป็นแฟนคลับของฐานไข่ดังนั้นหลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกมา เธอก็ดูเช่นเดียวกันปรากฏว่าเมื่อได้อ่านคำวิจารณ์จากชาวเน็ตชั่วขณะนั้นหัวใจก็พองโตจนแทบทนไม่ไหว ถึงกับบอกว่าเพลงชอบเธอกอบกู้ซีรีส์ทั้งเรื่องเลยเหรอเนี่ย แน่นอนว่าวิธีการพูดเช่นนี้เกินจริงไปหน่อย โดยเฉพาะสำหรับคนในสายอาชีพนี้อย่างกู้ตง ซีรีส์ที่ดีถึงจะส่งให้เพลงซึ่งคุณภาพธรรมดาโด่งดังไปด้วย ส่วนเพลงที่ดีกลับยากที่จะช่วยดึงซีรีส์คุณภาพธรรมดาให้ขึ้นไปด้วย ดังนั้นกู้ตงจึงกระจ่างดีว่าเพลงชอบเธอได้รับการยอมรับมากมายถึงขนาดนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่เพียงเพราะคุณภาพของเพลงเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกันก็ยังเกี่ยวโยงไปถึงคุณภาพของซีรีส์ซึ่งไม่นับว่าย่ำแย่ด้วยเช่นกัน ถ้าหากไม่มีเนื้อเรื่องมาสร้างความสอดคล้อง เพลงชอบเธอนี้ก็ยังคงไพเราะทว่าผู้คนจะรู้สึกเพียงว่าเพลงดีมาก แต่กลับไม่ได้รู้สึกว่าซีรีส์ดีมากเช่นกัน ดังนั้นคำวิจารณ์ทำนองนี้ส่วนมากล้วนจะเป็นผู้ชมที่มองข้ามจุดนี้ไป หรือจะกล่าวได้ว่าจิตใต้สำนึกของพวกเขาไม่อยากยอมรับว่าตนถูกซีรีส์พล็อตซ้ำซากจำเจเช่นนี้ดึงดูดไว้ซะแล้ว ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่าตนเป็นคนธรรมดาสามัญใช่ไหมล่ะ ทว่าในความจริงแล้วคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็ธรรมดาสามัญเหมือนกันทั้งนั้นแหละ และนี่ก็เป็นโลกที่วิธีซ้ำซากจำเจนี้สามารถเอาชนะใจคนได้ เรียกได้ว่าคล้ายคลึงกับนิยาย ในทำนองเดียวกันมีผู้กำกับบางคนที่ถ่ายทำซีรีส์ที่ตื่นเต้นซาบซึ้งใจ และมีผู้กำกับบางคนที่ถ่ายทำซีรีส์ออกมาได้อย่างสุดแสนจะธรรมดา ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดคือ ซีรีส์บางเรื่องอาจต้องพบเจอกับการถ่ายทำใหม่ เรื่องราวเดียวกันเมื่อเปลี่ยนกลุ่มคนมาถ่ายทำผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่เหมือนกันแล้ว สรุปได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำออกมาได้ไม่เลว และหลังจากที่เพลงชอบเธอซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ถูกปล่อยออกไปโดย Starlight Music ยอดดาวน์โหลดก็ทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆ และมีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นเพลงฮิต สิ่งที่ควรค่าแก่การเอ่ยถึงก็คือ ส่วนลิขสิทธิ์ของเพลงนั้นทั้ง Starlight Music และ Thunder Entertainment ได้รับร่วมกัน ทว่า Thunder Entertainment ไม่มีส่วนร่วมในรายได้จากยอดดาวน์โหลด เมื่อฐานขายขับร้องเพลงสักเพลง ตามหลักแล้วในฐานะนักร้องเขาจะมีส่วนร่วมในส่วนแบ่งจากยอดดาวน์โหลดก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นในการเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างทั้งสองฝ่าย Thunder Entertainment ก็ยอมปล่อยส่วนแบ่งของฐานขาย และเปลี่ยนเป็นให้ทาง Starlight Music จ่ายเงินค่าตัวให้ฐานขายทีเดียว 200,000 หยวน นับเป็นส่วนแบ่งที่ตามมาหลังจากการซื้อขาด เงินในส่วนนี้เป็นส่วนแบ่งของหลินเยวียนกับบริษัทคนละครึ่ง ก็ใครใช้ให้บริษัทไม่มีนักร้องล่ะ หลินเยวียนทำได้เพียงเลือกผู้ขับร้องมาจากบรรดาศิลปินของบริษัทอีกฝ่าย จะว่าไปแล้ว ต่อให้เป็นนักร้องที่มาจากบริษัทของตน ตราบใดที่ร้องเพลงก็ต้องแบ่งเงินกับนักประพันธ์เพลงอยู่ดี ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมาก หลินเยวียนพึงพอใจกับผลที่ได้พอสมควร รูปแบบของออเดอร์ประเภทนี้ในฉีโจวเหมาะสมกับหลินเยวียนมาก เพราะเดิมทีหลินเยวียนอยากปล่อยเพลง และค่าใช้จ่ายในการสั่งทำออเดอร์สำหรับหลินเยวียนแล้วเหมือนกับค่าตอบแทนพิเศษเสียมากกว่า เหตุผลสำคัญก็เป็นเพราะระบบสำหรับนักประพันธ์เพลงคนอื่นแล้ว ออเดอร์ประเภทนี้ทำแล้วไม่ค่อยคุ้มราคา ค่าตอบแทนพิเศษจากการปล่อยเพลง ฟังดูดีอยู่หรอกแต่มีกฎเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆตีกรอบอยู่เต็มไปหมดผลงานของนักประพันธ์เพลงต้องตรงตามความต้องการของอีกฝ่าย รวมไปถึงต้องรักษาคุณภาพไว้ด้วย ยากจะตายไป แต่ทว่าต่อให้มีกฎเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆก็ยากที่จะตีกรอบบังคับหลินเยวียนได้ เพราะคลังเพลงของระบบนั้นกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด ฉะนั้นสำหรับนักแต่งเพลงหลายคนแล้วฉีโจวอาจเป็นขุมนรกแต่สำหรับหลินเยวียนแล้วนี่เป็นแหล่งรายได้เสริมอย่างหนึ่ง และผลที่ตามมาจากความสำเร็จของออเดอร์นี้ซึ่งเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ Starlight Music ได้ออกหน้าแล้ว ในกรณีที่มีงบประมาณมากพอผู้ว่าจ้างจะเลือกร่วมงานจากผลงานของผู้รับงาน เมื่อก่อน Starlight Music ไม่มีผลงานออกมานำเสนอมากมาย ฉะนั้นแล้วผู้ว่าจ้างที่กระเป๋าหนักสักหน่อยก็ไม่มีทางมาร่วมงานกับ Starlight Music แต่ในตอนนี้เพลงชอบเธอที่สั่งผลิตจาก Starlight Music ก็ฮอตฮิตขึ้นมาแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องระยะห่างระหว่างเราแล้ว นี่เป็นเพลงประกอบที่ประสบความสำเร็จท่วมท้นเพลงหนึ่ง เป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่ไร้ข้อกังขา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าครั้งนี้ Starlight ร่วมมือกับ Thunder Entertainment ต่อให้ไม่เอ่ยถึงว่าคุณภาพของเพลงชอบเธอเป็นอย่างไร ถ้าหากลองใช้สมองขบคิดสักเล็กน้อย ผู้รับงานที่ถูก Thunder Entertainment เลือกมาร่วมงานด้วยมีหรือจะแย่ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าในอดีต Thunder Entertainment สั่งทำเพลงกับทางฉินโจวมาโดยตลอด ดังนั้นก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิด ผู้ว่าจ้างจำนวนมากในฉีโจวต่างก็ส่งสายตาและมุ่งความสนใจตรงมาที่ Starlight Music ในนั้นมีบริษัทหลายแห่งที่ขนาดนับว่าไม่เล็ก ก็ลองหยั่งเชิงยื่นข้อเสนอร่วมงานกับ Starlight Music โดยตรงเช่นกัน